ไหนปกติไม่ได้โอ้ยเหลือหลายกูเอาหลายแล้วเนาะเออ
ครับ ช่วงนี้รอบบ่ายนะครับ
อ่า
ช่วงหนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะครับ
เออ
ครับ วันนี้ที่ไหนครับวันนี้
อยู่เฝ้าไร่ครับวันนี้เฝ้าไร่
เข้าไร่นะครับ
อ่า
เป็นยังไงครับลูกค้ามีอะไรพิเศษพิเศษไหมวันนี้
โอ้วันนี้ไปคุยแล้วประทับใจมากพี่
อื
ประทับใจตรง
ประทับใจเรื่องอะไรครับ
ลูกค้าคุยให้ฟังนะว่า คนขับรถแก
อืม
ปกติแล้วแกจะให้เงินคนขับรถไปเติมน้ำมันต่อเที่ยวนี่7,500
7,500
ใช่ครับวิ่งยาวนั่นนี่วิ่งยาว
วิ่งยาวสระบุรีมาเนอะ
ใช่ครับ
หนองคายสระบุรี
สระบุรี แก ตกใจที่ลูกน้องเอาตังค์มาคืนด้วย
เอา
เอา
300
เอามาคืนทำไมครับ300
มันเยอะเกินไงมันเหลือเยอะเกิน
ฮะ มันเหลือ
อ่า
จากไหนนี่เหลือจากไหน
จากการเติมน้ำมันของ
โอ้
คนขับรถแกน่ะ
เที่ยวคือให้เงินลูกค้าไอ้ลูกน้องไปเลย7,500 ต่อเที่ยวนะ
ใช่ครับ ใช่ให้ save น้ำมันเอาคือทำยัง้ไงก็ได้
โอ ขับ
ครับ ไปกลับเนี่ย
ขับเหลือเท่าไหร่เอาไปเลย
เหลือเท่าไหร่เอาไปเลย
ปรากฏว่า
ต่อเที่ยวปรากฏว่าเอามาคืนด้วย300
เฮ้ย
พี่คิดดูว่า
มีเหรอ
เอามาคืนเถ้าแก่300แล้วก็มีส่วนของแกด้วยนะ
อ่ะ
300-400เหมือนกัน
โอ้ มันเหลือเยอะเกินดิ
ใช่ครับเพราะว่าแกก็ได้เงินเดือนด้วยไง
ตายเลยรักตายเลย
เงินเดือน เมื่อคืนเถ้าแก่ก็ตกใจด้วยนะ <laughs> ว่า
<laughs> เออ ว่าเออว่า
ปกติไม่มีไงแบบนี้
อืมหือ
มาเจอแบบนี้โอ้โห
300โอ้ 7,500
ยอด ใช่ครับรถ
แสดงว่าใช้น้ำมันไปแค่ประมาณ6,000
6,000 กว่าบาท
อืม
วิ่งจากไหนไปไหน
วิ่งจากหนองคายไปสระบุรีครับ
หนองคายหนองคาย ปูนผงปูนผงนะ
ปูนผงแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่แกประทับใจในตัวของอีซูซุก็
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง น้ำหนักครับ
อืมเป็นไงครับน้ำหนัก
ที่บรรทุกเพิ่มขึ้นได้แกได้จากแต่ก่อนแกใช้ยี่ห้ออื่น
โอ้ ครับเท่าไหร่ครับ
3 ตัน2 3 32 ตัน 31 ตัน
32 ตัน อ๋อ โอ้ครับครับ
อันนี้แกได้นี่แกประทับใจตรงที่ว่าได้ 33.3
ของอีซูซุหัวลากอีซูซุเนี่ยนะ
ตัน ใช่ครับ แบกเต็มที่เลย 33.3 ตัน
อืมครับ
ของยี่ห้ออื่นก็เต็มที่ก็ไม่เกิน32
โอ้
ตันครับ
โอ้ โอเค
ได้เพิ่มมาตันกว่า
สุดยอด
โอ้ตันหนึ่งก็พัน
เป็นเพราะอะไรครับ
อ่ะ
หลายพันน่ะ
อื แสดงว่าหัวเก๋งของเราเนี่ยน้ำหนักหัวเก๋งนี่มันเบาเนาะ
เบาครับ ใช่ครับเบาแล้วก็แข็งแรง
อืมโอเคเลยครับผมคลิปนี้ก็พอก่อนนะครับพอหายง่วงนะ
ครับ อ่า พอหายง่วง
โอเคครับผม